สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขายนะคะ ต้นกล้านะคะเสาวรสนะคะ เสาวรส ลูกสีม่วงนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ต้นกล้าเสาวรสไปปลูกนะคะ เราก็มีจำหน่ายนะคะ ต้นสวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สมบูรณ์นะคะ เราก็จะจัดส่งให้นะคะ 3 ต้นนะคะ 100 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ต้นเสาวรสต้นกล้าเสาวรสนะคะ ไปปลูกนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0885838724 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มานะคะที่ toom_kok นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดเป็นชุดนะคะ ชุดละ 3 ต้นนะคะ 3 ต้น 100 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจอยากได้เสาวรสไปปลูกไว้ทานนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ